สวัสดีค่ะ ห่อหมกตัวค่ะมื้อนี้ หนึ่ง กินค่ะ อืม ลูกโดดค่ะ อืม เขาเจ้าใส่ผักขะแยงนำเด้อค่ะ ได้ถึกกินคือจั่งเราย่างไปทุ่งนี่ล่ะ ลูกโดด เปาะในปาก อืม ต้ม อ๋อ เผ็ดพี่น้อง ยำถึกลูกโดด โอ้ย รู้เรื่อง โอ้ย เผ็ด ตายตายตาย สองเม็ดหนึ่ง เผ็ดแล้ว ยำสองเม็ดหนึ่งก็เผ็ดแล้ว นี่เม็ดที่สาม ตาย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  เป็นใส่ลูกโดดหลายหลาย อืม ลูกโดดอีกแล้ว โอ้ แซ่บแฮงค่ะ เป็นแบบหมกลาวบ่มีหมูมีหยังดอกค่ะ ใส่ผักขะแยงใส่ลูกโดด โอ้ย เผ็ด ตาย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  โอ้ย เออบ่ไหวแล้วเศร้าเศร้าอ๋อ ตาย ตายขึ้น